อยากให้ทุกคนลองพูดถึงแบบว่าโมเมนต์ความประทับใจนิดนึง ตั้งแต่ว่ามากลายมาเป็นแบบสมาชิกวง ATLAS อะไรเงี้ยค่ะ แต่ละคนเป็นยังไงบ้างมีอะไรสิ่งที่เปลี่ยนไปหรือสิ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เรากลายมาเป็น ATLAS มาอยู่ด้วยกัน
ผมว่าสำหรับผมแล้วก็สำหรับทุกๆคนด้วยก็ moment ที่ประทับใจมากๆก็คือ
อืม
ตอนที่เราเดบิวต์ครับผม เพราะว่าเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่เรารอคอยมานานนะครับ แล้วก็มันเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกับแฟนคลับด้วย ได้เจอกับเอลิสก็
เหนื่อย
<sighs> ครับผมก็
เหนื่อยเลย
มันทำให้เราหายเหนื่อยกับที่เราซ้อมมาตลอดนะครับ
อืมสนุกมากเลยนะ
ก็ ใช่ขอบคุณ ALIZ ทุกคนที่ติดตามแล้วก็ได้ไปดูรางวัลด้วย หรือว่าจะดูผ่าน live stream ก็ด้วยก็ขอบคุณมาก ๆ ครับผม
เออ
ครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามพวกเราแล้วก็ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ ขอบคุณแท้แข็งแล้วทุกคนอ่าพี่ภูมาพี่ภูมา
ต่อแล้วกัน
อ่ะเอาไปเอาเออร์วิน
เอาวินพี่เอาวิน
ก็ช่วงประทับใจใช่ไหมครับ จริงๆก็ ประทับใจตั้งแต่เราเราได้เริ่มซ้อมด้วยกันนะครับอ่าตั้งแต่ก่อนที่จะมาซ้อมเพลง Mayday ด้วยซ้ำช่วงที่เรา plan กันเอาเองว่าโอเคเราอยากที่จะมาเรียนเต้น เราอยากที่จะพัฒนา skill แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรพี่ภูมิ
อืมพัฒนาตัวเอง
พัฒนาตัวเองใช่ป่ะแล้วก็ คือผมรู้สึก
อยากอยากอยากที่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น
ใช่ด้วยผมผมเห็นถึง passion ตรงนั้นของทุกคนมากๆ คือมันมันค่อนข้างเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับ ถ้าถ้าดูในความเป็นจริงแล้วเนี่ยที่ว่า ซ้อมกันทุกวันหลายเดือนแล้วก็ อยู่ด้วยกันทุกวันมันมันเห็นถึง passion ของทุกคนจริง ๆ ที่อยากจะทำสิ่งนี้ครับ แล้วก็เรารู้สึกประทับใจกับมันที่เราผ่านมันมาได้
อืม
เพราะมันค่อนข้างหนักเหมือนกันทั้ง ซ้อมเต้นวันละสามสี่ชั่วโมงวิ่ง workout ในทุกๆวัน
อืม
และหลาย ๆ เรื่องที่เกิดขึ้นมันที่เกิดขึ้นในนี้ ในห้องซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นเยอะมาก แล้วก็เรารู้สึกประทับใจว่า เราผ่านมันมาได้ แล้วก็
อืม
ก็ต้องลุยกันอีกเยอะ ผมพูดรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องรู้เรื่องอ่ะให้พี่เจพูดถึงความรู้สึกหน่อยเนาะแบบมีอยากอะไรจะขอบคุณแบบว่าแฟนๆหรือว่าเพื่อนๆในวงหรือว่าความประทับใจความสนุกสนานหรือวีรกรรมที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่เรามาเป็นสมาชิกร่วม
ได้รู้เรื่อง รู้เรื่องกับผมว่า
คือจริงๆแล้ว
วงเดียวกัน
ถ้าถามความรู้สึกครับเมื่อกี้ตอนที่น้องมิวพูดถึงความรู้สึกตอนวันเดบิวต์แล้วก็ถามว่าวันนั้นรู้สึกดีไหมมันรู้สึกดีมากครับแต่ถามว่า มันคงจะรู้สึกไม่ดีเท่าที่มันควรจะเป็นถ้าเกิดเส้นทางระหว่างนั้นมันไม่ผ่านมาเยอะขนาดนี้ครับ คือ ถ้ามันไม่มีจุดเริ่มต้นแล้วก็ถ้ามันไม่มีระหว่างทาง ถ้ามันไม่มีการซ้อมที่แบบมันผ่านมาเยอะมาก ความสนุกความเหนื่อย คือจริงๆมันมีมากกว่าการซ้อมซ้อมเต้นซ้อมร้องครับ มันมีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในนี้มากที่ หลาย ๆ คนก็อาจจะยังไม่รู้หรือว่าเราอาจจะพูดออกมาได้ไม่หมดเพราะมันเยอะมากจริงๆ คือ journey นี้อะครับมันทำให้เป้าหมายที่เรามาถึงตอนเนี้ยมันมันพิเศษที่สุดอันนี้คือที่ผมแบบ touch มากแล้วก็ถ้าไม่มีทุกคนก็เราก็ไม่มาถึงตรงนี้อยู่แล้วครับ ก็ทุกคนคือองค์ประกอบสำคัญของสิ่งนี้ครับ
อืม รักกันเหมือนที่บอกว่าจริงๆแล้วว่าทุกคนน่ะเหมือนมาเกิดมาจากพ่อแม่เดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่
มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยใช่ไหมเหมือนแบบมีความที่เหมือนกันมีอะไรหลายๆอย่างที่เข้าใจกันแล้วสุดท้ายก็คืออยู่กันได้อ่ะพี่แทดพี่แทดพี่แทดพูดหน่อยแล้ว
อ่า
แฟนๆแฟนๆอยากคุยกับพี่แทด
เอ่อจริงๆเมื่อกี้แบบทุกคนก็พูดหมดแล้วทุกคนหมายถึงแบบ
ห้ามซ้ำนะห้ามพูดซ้ำกับคนอื่น
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำผมไม่ซ้ำอยู่แล้วครับผมแต่หมายถึง <laughs> แต่หมายถึง
วินเตอร์ตลอด
ตลอด
ผม ผมแค่ ประทับใจพี่ๆหกคนครับผมรวมถึงพี่จูด้วยที่ไม่อยู่วันนี้อะไรอย่างนี้
อืม
อ่าผมรู้สึกว่าเหมือนด้วยที่แบบผมเป็นน้องเล็กสุดอะไรเงี้ยมัน มันเหมือนผมเข้ามาอยู่ในครอบครัวจริงๆอันหนึ่งเลยที่มีแบบพี่ๆเหมือนพี่ชายผมอีกหกคนที่คอยเลี้ยงคอยดูแลผมคอยคอยสอนผมอะไรอย่างนี้ผมรู้สึกว่า ผมผมมีความสุขในการอยู่ในครอบครัวเนี้ยครับแล้วผมผมอยากอยู่ไปเรื่อยๆแล้วผมดีใจที่ทุกคนแบบไม่เคยยอมแพ้อะไรอย่างนี้ไม่เคยยอมแพ้เลยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมก็ดีใจมากที่มีเอลิสทุกคนที่แบบน่ารักมากๆที่คอย support พวกเราคอยรักพวกเราเหมือนที่ผมรักพี่พีครับผม
อืม สองคนนี้เขามุ้งมิ้งกันเนาะก็เออดูสิ
พี่จูอยู่บ้านนี่พี่จู
โอ
อย่างเงี้ยพี่จูเช็ดน้ำตาแล้วนะ
้
พี่จูนี่คือจะ sensitive สุดใช่ไหม
พี่เจเช็ดน้ำตาแล้วครับ
sensitive ทุกคนครับ
พี่ทุกคน
อ๋อเหรอคะ
อ่ะคนต่อไป
เอาละเอาละครับข้อที่สอง
มาเหรอ
ไม่เดี๋ยวนายปิดก็ได้ครับเดี๋ยวพี่ปิดไม่สวยไง
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์นายไว้ปิดเขาบอกว่าเขาไม่มีสาระอาจารย์นายมีสาระเอาอาจารย์นายไว้ปิด
ได้ ให้ตาไหนปิดจริง
อ่า
รวมอะไรดี
ๆผมขอพูดเรื่องเล็กเรื่องเรื่องเล็กๆแล้วกันครับผมผมผมชอบ
เราคาดหวัง
moment ที่แบบ พอทุกคนเต้นเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเราก็มองหน้ากันว่าแบบเฮ้ยวันนี้ไปกินข้าวไหนต่อดีหรือว่าแบบเออคืนนี้แบบคืนนี้ใครจะนอนกับใครแล้วแบบกลับไปใครอาบน้ำก่อนแล้วกลับไปเล่นเกมกันไหมอะไรเงี้ยมันเป็นรู้สึกว่าแบบ หลังจากที่เต้นเสร็จอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบ ความสัมพันธ์ในร้านมันจบอะครับยังมันยังมีต่อไปเรื่อยๆเราต้องไปกินข้าวด้วยกันอีก อาบน้ำนอนเล่นเกมอยู่ด้วยกันเราตอนเช้ามาก็ตื่นพร้อมกันแล้วก็กลับมาเต้นด้วยกันอีกมันเหมือนเป็นความรู้สึกว่าแบบ เหมือนเราจะได้อยู่กับเขาไปตลอดอะไรเงี้ยครับอันนี้คือของสำหรับผมที่ผมชอบชอบชอบ
อยู่ทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ก็เลยชอบ moment นี้ชอบ moment ที่แบบเนี่ยพอเสร็จจากนี้ก็แบบเฮ้ย
เช้าสายบ่าย
เล่นเกมกันพี่อย่างนี้
เออแบบเสร็จแล้วแบบเฮ้ยไปเล่นไปเล่นเกมกันต่อไหมไปกินข้าวไหนต่อดีอะไรเงี้ยมันเป็น moment เล็กๆที่ผมรู้สึกว่ามีความสุขมากเวลาแบบอยู่กับน้องๆ
อืม แล้วไม่มีใครแบบไม่อยากแบบไปหรือไม่อยากทำกิจกรรมแบบ ใครที่แปลกแยกกว่าคนอื่นสุด
นี่มีพี่เจสบอกว่าอ๋อวันนี้พี่เจสกิน clean เราก็จะเฮ้ยกิน clean ก็ไม่เป็นไรก็ไปนั่งเฉยๆก็ได้ไม่ต้องกิน
ก็ต้องลากให้เข้าไปด้วย
อ๋อใช่ก็ต้องมาด้วยกันนะถึงไม่กินก็มานั่งด้วยกันนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้อยู่ด้วยกัน
อืมพี่เจบอกถามพี่เจไหม
อะไรนะครับ
ถามพี่เจไหมว่าพี่เจอยากไปหรือเปล่า
เอ้ยจริงจริงๆแล้วเวลาที่เพื่อนๆไปกันอ่ะเวลาต่อให้ผมไม่กินอ่ะผมก็จะไปอยู่ดีครับเพราะว่าผมผม enjoy กับการอยู่ด้วยกันมากกว่า
อื
อ่า
ม ดูเป็นแบบแก๊งที่รักกันน่ะ
family แบบนี้นะมา
ใช่ไหม อ่ะข้างหน้าเลยค่ะพี่ไนท์มาค่ะคุณไนท์
อาจารย์ไนท์ปิดสวยๆนะ
แล้วหลังแกล้งผมเลย
หลังเดี๋ยวตีเลย
ก็ถ้าถามเรื่องความประทับใจประทับใจตั้งแต่วันวันแรกที่เจอกันนั่นแหละ แล้วก็มามาถึงทุกๆวันเนี้ยมันก็ประทับใจอยู่ในทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่า ความรู้สึก ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันที่เราซ้อมเต้นจนถึงวันเดบิวต์แล้วก็หลังวันเดบิวต์เงี้ยผมยังรู้สึกเหมือนเดิม ผมไม่ได้รู้สึกว่า การเป็นศิลปินแล้วมันต้องแบบ ต้องสูงส่งหรือว่าผมผมรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกับทุกคนได้แล้วเราแบบ เราอยากให้เราแบบ น่ารักกับแฟนคลับทุกคน แล้วก็มีแฟนคลับที่คอย support เราอย่างเงี้ยเราควรที่จะต้องมีความรับผิดชอบที่แบบ เรามาเพื่อรักแฟนคลับเรากลับคืนไป แล้วก็ส่งมอบผลงานดีๆให้เขาอะไรเงี้ยอืมเรารู้สึกว่าความรู้สึกยังยังเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
รู้สึกโชคโชคดีมากที่ได้เจอกับทุกคนเลย
อื
รวมรวมถึงเอลิสด้วย
ม โอ้ย